อิทานิตัสสะครูวตูอรหัตูสัมมาสัมพุทธัสสะอริณิพานในตูปัฏายะวีสะสังวัชเรตระปัญจเจตาธิกานิเวสังวัชระชาสานิอติกันตานิปัจจุบันบรวิชนะกัญญาณดมมาสสะ ตตวีสติมังสินังวาลเสนะปณะอุตวารโหติเอวังตัสสะภะคะวะโตปริณิพานาสาสนายยกาละคะนนาาสันละเคตาภาอีสุภนามาสนดุพระพุทธสาสนายยกาจำเดิมแต่วันปรินิพาน แอง,องค์สมเด็จพระวิชิตธาานรหันต์มดยสมัยสมภูตนกานบัดนี้ล่วงแลวดออออย2,523พรรษาประการ์ยุบันใสมัยปัจจุบันในสมัยกันยายนาม,มาสเทินที่ยี่ี่วันพุธวันนี้เป็นปัจจุบันวาน พระพุทธศาสนาอยู่การจำเดิมถึววันปรินินแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมีนัยยะอันพุทธบริสัทธ์เจพึงกหนดนับได้ด้วยพการชนีนนโมตัสสะโะคิวะสุอะระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะ อะตุวาตูปะรหะตุสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะคะวาตอะระหะตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินังะเมานังอะโหทานังอาสวะกะยาวะหังโหติติ ณโอกาสบัดน,นี้นาาามาภาพจะแสดงพระสธรรมเทศนาในสุทินังกาเพื่อเป็นเครื่องสดสงองค์คัทธาบรามีที่บรรดาธานิสราธาณบุรดีทั้งหลายที่พร้อมใจกันมาบำเพ็ญบุสมไปจำปัก <c oughs> คือวันพระขึ้นสิบห้าข้ามเดือนสิบตรงกับวันที่ยี่สิบสี่กันยายนพศส,สองพันห้าร้อยามเป็นวันพุธโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้รู้สึกว่าฝนตกหนัก <c oughs> บรรดาญาโยมพุทธบริษัทท่างหลายที่มีความเดอมใสในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ก็มาบำเพ็ญกุศลได้ความลำบากถึงอะไรก็ดีบรรดาท่านนังหลายเหล่านี้มีจิตประกอกบด้วยกุศลตั้งใจมาตั้งใจมาบำเพ็ญกุศลในเขตสนาขององค์สมเด็จพระทศพลจนได้ยังทิศว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทนังหลายชื่อว่ามีกำลังใจเป็นสุขทินนางจริงๆ คำบราสุทีนังนี้แปลว่ามีการตั้งใจให้แล้วด้วยดี <c oughs> ตอนนี้พระวา่าองค์สมเด็จพระจินสีพระมิสสสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงกล่าวไว,ว้ว่าเจตนาหังพิกเวปุญญงวาตามิซึ่งแปลเป็นใจความมาดูก่อนที่สุทังหลายเรากล่าวว่าการตั้งใจเป็นตัวบุญ <c oughs> คำว่าตั้งใจในที่นี้ก็หมายความว่าตั้งใจในเตข,ของความดีถ้าเราจะทําความดีทุกอย่างองค์สมเด็จพระพุทธมีพระพ่อเจ้าถือว่าเป็นบุญทั้งหมดเพราะว่าบุญนี้ปนแปลว่าความดี <c oughs> ในกระบวนการที่สองผลของบุญนี้เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขฉะนั้นบุญยังแปลได้อย่างอย่างหนึ่งว่าแปลว่าความดีก็ได้แปลว่าความสุขก็ได้ นี่การที่บรรดาท่านรพุทธบริษัททหลายมาบำเพ็ญกุศลบุญรญาศีในวันนี้มาได้ความวิริยะอุตสาหะเต็มที่เพราะว่าตั้งแต่ชเช้ามืดฝนตกหนะัจกจนกระทั่งเวลาที่สแสดงพระธรรมเทศนายอยู่นี้เม็ดฝนก็ยังไม่ขาดสายแต่ใส่กำลังใจของบรรดาท่านรพุทธบริษัททหลายตั้งใจดีจริงๆ เหตุะนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่พากันมาบำเพ็ญกุศลได้เป็นปกติที่เราผ่าน้ำผลมาอย่างหนักตอนนี้ไปก็จะขอนำมาพระธรรมคำสั่งสอนอง,องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาททำบาสุพินังแปลว่าการให้ดีแล้ววตัตมมทานนังทานที่เราให้ดีแล้วหนออาสวรกยาวหังโหตุข,ขอผลทานนี้จงเปิด เป็นปัจจัยข้าพเจ้าสิ้นอาสะกิเลนั่นหมายความถึงถึงพรนิพพานเพราะเอาลำมาย่อๆจะมีเข้าใจความมเหมือนกันการว่าให้ดีแล้วในที่นี้ให้มันมีสองปริการด้วยกันคำว่าทานนี่จะแยกออกเป็นหลายปริการคือหนึ่งอาเสทานและธรรมทานและอภัยทาน สำหรับอามิญญทานเป็นการให้ทางวัตถุคือเกี่ยวกับใจกับวัตถุร่วมกันสำหรับธรรมทานก็ดีแปลว่าแปลว่าภัยกัญญาทานก็ดีอันนี้เป็นการให้ทางใจอย่างยิ่งวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททัางหญิงคงจะให้ท่้นสองรายการสำหรับอามิสทานนี้คำว่าสุขินังวัตเมาโโทานังอโหทานังประมาทานัง คำว่าปรมาทานนังนี่ว่าทานที่เราให้แล้วเป็นผลดีอย่างยิ่งเอาสวัทธยาวหังโหตุอันนี้เป็นวาจาที่พระอินทร์กล่าวในสมัยที่ท่านมาใส่บายกับพระมหารับสบเมื่อมีโอกาสได้ใส่บายกับพระมหารับสบแล้วสมัยนั้นพระมหารับสบออกจากนิโรธสมาบัติ หลังจากนั้นแล้วจึงได้เปล่งวาจาได้ปีติว่าสุทินังวัตมเมธานังอโหธานังธรรมะาธานังอภิสุทินังอาสวะกยาวหังโหตุกอ้คำว่าการให้ทานได้ดีของพระอิน์อาตมาจะไม่ขอพูดวันนี้ก็จะขอพูดด้านการตั้งใจดีของบุคคลผู้มีความยากจนแต่มีผลดี นั่นก็ชือนางบุญทาสีที่เป็นทาสของมหาสิทธิท่านหนึง่งคำว่าทาสไม่ใช่หมายความมาลูกจ้างลูกจ้างนี่เขาใช้งานเขาก็ให้เงินตามค่าแรงงานแต่สำหรับทาสนี้ก็ใส่คนในตระกูลนั้นเขาเป็นหนี้ของเจ้าของเงินในเมื่อไม่มีเงินให้เขาต้องคนมาใช้เป็นทาส ในช่วงที่ระหว่างใช้เป็นทาสนั้นไม่มีโอกาสจะได้รับค่าจ้างรางวัลนอกจากว่าแม่เจ้านายจะเมตตาบ้างเท่านั้นจะไปเรียกไปร้องอะไรไม่ได้ทั้งหมดเพราะเป็นคนไม่มีราคาและก็สภาพของทาสนี้ก็ไม่มีกําหนดเวลาทั้งนี้เพราะว่าจะต้องเป็นที่ค่ารับใช้เขายิ่งกว่ากระทั่งคนในเดกุลน,นั้นจะเอาเงินต้นเข้ามาชําระหนี้เบ็ดเสร,ร็จเมื่อไร เป็นนะว่าคําว่าเป็นทาสนี้เป็นการเป็นทาตททำงานชําระนี่คือไม่ใช่ลนะต้นเป็นการขัดดอกเรียกว่าขัดดอกดอกผลที่จะาพึงมีขึ้นมาเท่าไรเงินต้นเท่าไรก็ตามทีมีดอกมากดอกน้อยเท่านี้ถ้าไม่มีให้เขาต้องเอาคนไปเป็นทาตแต่ว่าเงินต้นที่ยืมไปแล้วก็กูเ้เข้าไปยังต้องใช้ตามปกติมีคำว่าทาต์ไม่มีค่าแจ้งรางวัลเะนั้นนางบุญทาสี เป็นคนใช้เขาต้องมาหาเศรษฐีนี่นั้นเธอเป็นทาสเขาแต่ว่าน้ำใจของเธอนี้มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าร้อมไปด้วยพระอริยสงฆ์ต่อมามีพระไปเป็นดบบายก็ดีมีพระเจ้าและพระอริยสงฆ์ปฏิสันพัถหาตาหารในบ้านมหาเศรษฐีก็ดี ปรากฏว่านางบุญทาสีไม่มีโอกาสจะบำเพ็ญกุศลเพราะว่าไม่มีของแต่ว่าน้ำใจของเธอนี่มีการตั้งใจเคารพในคุณพระรัตนตรัยจริงๆวันหนึ่งปรากฏว่าย,ยอดหญิงบุญทาสีได้รับคำสั่งจากนายว่าวันพวงนี้นางบุญเธอจงไปบ้านชื่อนน้นที่ทางไกลมากหลายโยนด เรามีธุระจะพึงใช้กับเธอท่นานานายก็มอบหมายธุระให้ <c oughs> แต่ว่าเป็นการเดินทางไปวันพรุงนี้นางบุญทาสีจึคิดว่าถ้าเราเดินไปจากที่นี่กว่าจะไปถึงบ้านโนนใยยะทางมันก็ไกลข้าวเช้าเรากินที่นี่กต่ข้าวกลางวันเราไม่มีบ้านโนนก็เย็นอาจจะหิวตามทางยังได้ทําขนมพิเศษขึ้นอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าเป ทำว่าขนมพิเศษอย่างนี้เพราะว่าจะไปขอทาําตานขอมะพร้าวขออะไรจากนายยังไม่ได้ไม่มีสิทธิ์นางจึงได้ปลายข้าวละเอียดที่นาเจ้านายเขาไม่ต้องการแล้วมาตาให้ละเอียดจนเป็นผงุนแป้งแล้วก็เอารำเข้ามาคลุกผสมกันเอาน้ําใส่พอเหนียวๆก็ทาแผ่นได้แล้วก็ปิ้งเพื่อจะนําไปกินตามทางในวันพรุ่งนี้ พอรุ่งุญเช้ารับทานอาหารแต่ชช้าแล้วก็ไปตารรมคำสั่งของเจ้านายทันทีในคืนวันนั้นปรากฏว่าองค์สมเด็จไปจินาศีบรมหาสันดาลสัมมาสัมพุทธเจ้าในตอนยามที่สี่องค์สมเด็จประมาหามุนีทรงตรวอุปนิสัยของสัตว์ก็ปรากฏว่าองค์สมเด็จประทรงสวัสดีโสภาคเห็นภาพนางบุญทาสี ว่าวันพรุ่งนี้เธอจะเดินทางไปบ้านโน้นแล้วก็ในชายพกของเธอนะจะมีข้าวเป็นจีขนมเป็นจีที่ปิ้งแล้วผสมข้าวกับรำผสมกันมาด้วยพระองค์ก็ทรงนิติต่อไปว่าเหตุอะไรหนอต่อมาก็ทรงทราบด้วยำนาาพระติยานว่าถ้าเรยถ้วยนางบุญทาสีในคราวนี้นั้นนางบุญทาสีจะได้สำเร็จประโสดดาบัน แค่นั้นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระพุกวนวรมหาสนดาลยังได้ทรงเรียกพระอนนท์ที่เป็นปชาสมณะคือผู้ตามหลังผู้ปฏิบัติให้ไปกับองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคตอนเช้าพระองค์ก็เดินทางสวนทางมากับนางบุญทาสีเมื่อนางบุญทาสีเห็นองค์สมเด็จพระมหามนีกับพระอนนท์เดินสวนทางมา ยึงได้คิดในใจว่าโอ๋หนอเรื่องบุญกุศลเราตั้งใจจะทำมานานแล้วแต่ถ้าว่าเวลาที่พบองค์สมเด็จพระบพธิธแก้วก็ดีพบบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายก็ดีเราไม่มีโอกาสทําบุญเพราะเป็นคนไม่มีทรัพย์ในเมื่อเราพบท่านเราก็ไม่มีของในเวลาที่มีของที่เจ้านายให้กินให้ใช้เราก็ไม่พบซะเราก็ไม่พบพระวันนี้ถือว่าเว็นโอกาสดีมาก อยองสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมไปด้วยพระอน,อนุสเสด็จมาเมื่อเธอก็เดินเข้าไปพระพุทธเจ้าก,ก็ดินเข้ามาพอเข้ามาใกล้นางจึงได้กราบลงกับพื้นกล่าวคำนิมนต์ดยเอวังติทะตะพันเตนแปลเป็นยความว่าขอได้โปรดหยุดยืนอยู่ก่อนเิอพระเจ้าข่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้โสดยืนประทับแป้นนอนไปยืนด้วย นางบุญทาสีนแก้ชายพกซึ่งนำเอเปันจีไปด้วยนั้นแก้เช่ามาจากชายพกล้วก็น,น้อมเข้าไปใส่บาทองค์สมเด็จพระบรม,มโลกกันาดมาองค์สมเด็จว่าผู้มีพระภาครับแล้วเธอก็ถวายนมัสการเปล่งวาจาว่าทำใดที่องค์สมเด็จเปิจอมไตร,รบริบาศาสตร์สันดาสมาสุทิเจ้าสมลุแล้ว ขอม่อมฉันเนโปรดมีโอกาสจะรูษษ้ทมนั้นด้ดยเถิดเพืยวคาะสมเด็จพระบรมศาสร์สดาห์แทนที่รับเอวังโหตุก็ทรงรับด้วยการดุษณีภาพเคยยืนเฉยๆนิ่งอยู่ระหว่างนั้นนางบุญทาสีได้คิดต่อไปว่าทานที่จะถวายองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสสดามันเป็นขนมชั้นทาุ คือคนธรรมดาเขาไม่จริงกัน,ก,นการที่เอาเข้าวสารมาตําเป็นรำและทําเป็นเป็นสีย่อเป็นของธรรมดาของชาวบ้านถ้าเจ้านายที่เป็นมหาเรษฐีเขาเนี่ยต้องผสมนมเนยมีรสห้าประการให้มันมีรสอร่อยแต่ว่านี่เราเป็นคนเป็นท่ายของเขาทรัพย์สมบัตใิใดๆของเรามันไม่ตรงมี ลายข้าวที่ได้มาคราวนี้ก็เป็นปลายข้าวที่เจ้านายไม่ต้องการแล้วมันก็มีปริมาณน้อยมันก็ไม่พอจะกินยัง,งต้องอเอามาผสมอาหารประเภทนี้คนที่ก็มีศักดิ์ศรีเขาไม่ยมจะบริโภคกันฉะนั้นวันนี้เราจะถวายทานประเภทนี้ก็องค์สมเด็จพระพิชิตมารมันเป็นทานที่สภาพต่ำต้อยอย่างยิ่งแต่ว่าเราเป็นทาตเมื่อถวายก็อง์สมเด็จ ผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพระพผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับขึ้นชื่อว่าบุญใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนดาหทรงบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนอาวสานวันนี้เราได้กราบรติญญาณว่าขอเห็นธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นแล้วก็ชื่อว่าผลอันนี้จะมีกับเรา สำหรับแป้นจีนี้องสมเด็จพระผู้มีพระพ่ายเจ้าท่านจะฉันแล้วท่านจะโยนทิ้งก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นของเลวก็ช่้ว่าเราได้บุญแล้วองค์สมเด็จพระไตรทีปแก้วทรงทราบวาระน้ำติดข,ของนางบุญทาสีว่านางบุญคิดประเภทนี้แต่นางบุญก็ไม่ได้ไม่ได้มีความน้อยใจตั้งใจจริงว่าการให้ทานของเราเป็นบุญเป็นบุญศน และก็สมเจตนาของตนก็ได้ให้ทานแล้วองสมเด็จพระปฏิบตแก้วปราถนาจะทรงโปรดนางบุญตาสีสมเด็จพระมหาวุณีจึงได้มองดูหน้าพระอานนทราชานก็ทราบพ,พระระาชาพระพุทธอติยาศัยจึงได้นำผ้าสังฆติขององสมเด็จพระจอไใจพับเป็นสี่ชั้นแล้วก็ปูลงไปข้างทางไม่ใช่ปูลกลางทาง ถ้าปูกลางทางมันขวางขานเจราจอนพระทำไม่ได้เพราะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบริศุทสันดาจึงได้ทรงประภับยนผ้าสังคาติและก็ทรงเปิดบาทนำเป็นจีของนางบุญทาสีมาเสวยนางบุญทาสีตั้งเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจ้าอยู่ใกล้ก็เกิดธรรมปีติ ไมคิดไม่ถึงเลยว่าทานชั้นเลวอย่างนี้สมเด็จพระจนาสีพระมศาสนดาจะทรงฉัน <c oughs> อาศัยปีติตอนต้นไมได้ทำบุญทำทายองค์สมเด็จพระชิตมานเป็นชั้นที่หนึ่งชั้นดีสองเธอตัดสินใจว่าองค์สมเด็จพคะจอมไจรยทรงฉันหรือไม่ฉันก็ตามที่ว่าเราให้รับเป็นบุญอันนี้เป็นเจตนาดี ที่เราเรียกว่าสุทินนางวัธรมยทานนางว่า,าหรือว่าสุทินนางพระมททานนางว่าทานที่เราให้ดีแล้วเราตั้งใจดีแล้วอย่างยิ่งคือไม่ติดในวัตถุทานที่ให้ให้ไปแล้วยังไงยังไงเราก็ได้บุญได้กุศลสมเด็จพระทศพลหรือว่าพระสงฆ์จะฉันหรือไม่ฉันไม่สำคัญม,มันสำคัญว่าเราให้แล้วด้วยความเต็มใจ เรื่อการให้ตัวนี้กำลังใจมันตัดโลภะความโลภสำหรับคนนางบุญพาสีนี่ไม่ได้ตัดคาโทสโลภะความโลภอย่างเดียวรับปีหามันได้โดยยากในชีวิตก็ต้นให้เป็นการให้ในการตัดโทสโลภะความโลภจริงแต่ต่อมาในขั้นที่สองยอดหญิงก็มีธรรมปีติว่าเราให้แล้วด้วยความอิมใจ โดยการที่สามนั้นใช้นางมีกำลังใจเป็นสันโดษไม่เบขาเพราะว่าทานที่เราให้แล้วนี่องค์สมเด็จพระบรมศาคันดาจะฉันหรือไม่ฉันไม่เป็นใดที่ว่าทำใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสมรุแล้วเราถวายทานแล้วเราขอพรแล้วเจ้าพระย่อมได้นี่เป็นกําลังใจใหญ่ึ้นมาองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสัสดาสเสวยเสร็จก็ทรงอาโมทธนาทั้งผลทาน ในตอนนั้นสมเด็จพระพิชิตามางแค่กับนางบุญทาสีโดยโตรงว่าปุณธาสีเราดูก่อนปุณธาสีการบำเพ็ญทานของเธอนี้จัดว่าเป็นมหากุศลใหญ่ยิ่งว่าเธอทานของเธอนี้ยอดน้องหญิงเราโดนมากพขาจะเจ้า่านเรียกผู้หญิงวันพักกินนี้วันน้องหญิงเสมอ ว่าการที่น้องหญิงบำเพ็ญทานจัดบำเพ็นทานในบุคคลอื่นทานททได้โดยยากเพราะการที่มีความสําคัญเพราะว่าการเดินทางของเธอเป็นระยะทางไกลแล้วก็บัญชีที่นํามาคราวนี้ไส้ก็นํามาเพื่อจะบริโภคระหว่างทางเพราะมันจะหิวใน็กลางใน,นระหว่างทางเวลาเดินทางที่ยังไม่ถึงโดการให้ทานของเธอคราวนี้ชี้ว่าเป็นการให้ทานในการตัดชีวิต ไม่ได้คิดที่จะมีความอะไรในชีวิตต่อไปจัดว่าเป็นมหากุศลใหญ่ฉะนั้นทายของเธอที่จะมีขึ้นมาได้ก็อ,อาศัยหนึ่งไม่ตาความรักในได้ของความดีที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายในศาสนาน,นี้ปฏิบัติตนให้พ้นจากกิเลสป็ยสมบูชีตระหรันเธอเห็นแล้วมีความเรื่อมใสสันดาวใจของเธอรักความดีขง้งมบรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายแล้วนั้นมีพระอรหันต์เป็นต้น ข้อ,อดีสององสมเด็จพระทศกุลกล่าวว่าเธอมีกรุณาความสงสารพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาแม้แต่จะท้าคตเองได้รับความเมตตาปราณีจากเธอเมื่อกี้นี้ได้ถวายเป็นกีซึ่งเป็นของที่ทํามาเพื่อส่งชีวิตขต้นตนแก่ตาคตและก็ตาคตติดฉันแล้วเพื่อเป็นการประทังชีวิตให้ทรงอยู่ในวันนี้ตลอดวันก็าหายของเธอ ดันั้นทานนี้จึงจัดว่าเป็นทานที่มีคุณอย่างยิ่งที่ยอดน้องหญิงประกอบด้วยเมตตาความรักกุณาความสงสารและบริการสุดท้ายองค์สมเด็จพระจิตมานทรงตรัสว่าวาระนอนจีของเธอที่คิดทว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงฉันเัญนจีของเราหรือไม่นั้นก็าตามพระมูลของชั้นเลว ตามโบติพระพุทธเจ้าก็ดีพระทหารก็ดีจมฉันในบ้านมหาเศรษฐีบ้างฉันในวงงังพระสัสดาบ้างความคิดเช่นนี้ของเธอถูกบางส่วนแต่บางส่วนมันไม่ถูกเพราะว่าพระพระทั้งหมดมีพระมีพระองค์เป็นประธานมีชีวิตเนื่งองต้นชาวบ้านพผู้ชาวบ้านเขาต้องเลี้ยงชาวบ้านให้เท่าไรประเภทไหนพระย่อมมีความพอใจเท่านั้น นานของเธอนี้จริงจัดว่าเป็นทานอันเลิศถือว่าเป็นการให้ชีวิตในตอนเช้าและได้ตลอดทั้งวันและองค์สมเด็จพระสิตตมาเนยังได้ทรงตรัสว่าทำใดที่เอประทานนะทำนั้นเทจงตั้งใจไว้ว่าหนึ่งชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงขอเธอจงอย่าอะไรในชีวิตคิดว่าจิตที่เราอยู่เป็นท่ายเขามันเป็นกรรมมันจะชาติแตอดีต ต่เวลานี้ชาตินี้ควรจะเป็นชาติสุดท้ายแห่งการหมดกรรมเพราะเธอได้พบเราทึ่งเป็นตถา,าคตที่เป็นสัมมาพุทธเจ้าทรงสอนพุทธบริษัทให้มีความสุขเธอ,อจงอย่าสนใจในชีวิตเกินไปคิดว้เสมอว่าชีวิตนี้เกิดมาแล้วมันต้องตายแต่ก่อนจะตายควรจะทรงความดีให้เป็นปกติเพื่อพ้่ความเป็นชาติทั้งชาตินี้และชาติหนา <c oughs> นอกจากทาตของคนแล้วองค์สมเด็จพระทศพนก็กล่าวว่าจงไกลจากความเป็นทาตของกิเลสเช่นด้วยเพราะกำลังทานของเธอจะช่วยให้พ้นจากความเป็นทาตของกิเลสด้วยกำลังหนึ่งไม่ตาความรักกุณาความสงสารเม่ตาความรักกุณาความสงสารนอกจากจะเป็นเหตุให้ใหทานไดแ้แล้วก็เป็นปัจจัยให้มีศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้าพเธอจงรักษาด้วยดี เพราะว่าชีวิตก็เธอชาตินี้เป็นชาตต่อไปถ้ารักษาสินห้าปกติบริบูรณ์สีเลนะสุกติยันติปัจจัยของศินจะเป็นเหตุให้เกิดเ,เธอเกิดบนสวรรค์มีความสุขถตากลับเรามาเกิดชาติเป็นคนใหม่ก็จะมีได้วความสุขปราศจากความทุกข์สีเลนะโภกสมถาปัจจัยีใย้ทางคราวนี้หนาคือรักนี้ล่ามีศินเป็นเครื่องค้ำไปกัน ถ้าเป็นเทวันดาก็จะมีทิพสมบัติมากมีวิมาณสวยถ้ากลับมาเป็นคนก็จะมีแต่ความร่ำรวยปราศจากความยากจนเขินใจสีเลใน,นิโพติงยันตินิไซยปรากฏว่าสินเป็นปัจจัยเทเข้าถึงผลิพานธ์ได้ดยง่ายและองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสัดาก็ทรงสับสนับสรุสสพระพุทธวาจาว่าตัสมาสีลังมิโสทะเย ก็จะนั้งขอเธอจงส่งชำระสิ่งวเธอบริสุทธิ์ก่อนใสด้นเมืองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดา์สันดาสมมพุทธเจ้าเขตจบก็ปรากฏว่านางบุญตาศรีบรรพบุรุดาปฏิทิลเป็นพระริยบุคคลในพุทธศาสนานี่ดับบรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายโดยทุนนาการกล่าววาจาว่าสุขินางวัตเมทานนางอย่างนี้เป็นต้น การบำเพ็ญกุศลขอาบรรดาท่านพุทธบริษัทมีกําลังตัดสินใจเยี่ยงนางบาุญดาศีอันนี้องค์สมเด็จพระมหามณีก็ทรงยกย่องว่าเป็นทานชั้นเลิศเป็นทานประเสริฐโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายมีกําลังใจรักสรัศีลโดยเฉพาะศีลห้าเป็นปกติแล้วก็มีจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้พร,ระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประสดาบัน ให้กำลังใจของทุกท่านประกอบด้วยความเมตตากรุณาทาั้งสองประการจึงกำลังใจของท่านนั้นมีแต่ความเมตตาความรักกรุณาความสงสารราศาจากโภสะความโกรธ้วยความเพยียรบาทได้เห็นกำลังอำนาจร่างกายของเราลงของเขา,าเป็นของสุขบกตรจนทั้งไม่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นขเขาต่อไปไม่มีความอะไรในร่างกายของคนคนดีเขาบุคคลอื่นคนดี ถ้ากำลังใจเกิดขึ้นได้จางสองรายการนี้กำลังใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทจะพอใจในสิ้นแปดและก็จะรักษาสิ้นแปดเป็นปกติอย่างนี้สมเด็จพระมหามีทรงเรียกว่าพระอนนาคามีอาดับรรดาทั้งพุทธบริษัททั้่างหลายการนำพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จเปิดจีนสีพรมาจารสันดาัมาสมพุทธ,ทธเจ้าได้ข้อว่าสุข,ขิน,นังวัตมีท่านนางเป็นต้น ก็ขอยุติพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลลงในเพียงนี้ในที่สุดในะธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสติญาดิฐานอ้างคนเบซีรัตนไตรมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะแด่สังฆรัตนะ้งสาระการยงดนบรรดาใ้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีที่ความศุกสวัสดทิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ลผล และจงจะเจริญไปด้วยจาาตุรพิตพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขาพระละละปฏิพานหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจนทุกประการอาตมารับทานมิสัจนาม,มาในสุดนางคาถาก็ขอ,อยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเทาง่านี้เอวังก็มีด้วยก้าและชนี